โอเคครับ นี่คือโปรเจกต์ลับของทางGOIY TVนะครับผม มันคือก๋อย butterfly นะครับ การใช้งานก็ไม่ยากครับผมอันแรกกด E ขึ้นมาในเครื่องครับผม
ครับต้องไปดับแรก เครื่อง
จากนั้นเราก็กดเลข8ครับ
เป็นรุ่นแรกของการบินครับ
เครื่องจะเริ่มบินขึ้นนะครับผม
จริงครับลืมไปครับ คุณยังไม่ได้ปลดล็อกครับเดี๋ยวผมทำให้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม <laughs> โอเคครับเครื่องขึ้นนะครับผมทำอะไรที่เยี่ยมจริงๆโอเคครับ
นี่ครับ บินต่อ
โอเคครับบินได้แล้วครับ จากนั้นเราก็ เริ่มเครื่องยนต์ได้เลยครับ เอ้ยถอยหลังด้วยวะ <laughs> ขับไม่เป็นเลยครับ ขับไงครับเนี่ย
เลข6ครับกดเลข6 ไปข้างหน้าครับ
เลข 6ครับโอ้ไปแล้วครับ โอ้ยมันเลข1นี่คือเดียวครับ
ใช่ครับเลข
เอ้ย
ต้องควบคุมดีๆครับ
ครับผมเลข3ถอยหลังมาครับผมถอยหลังถอยหลัง เลข2หมุนครับหมุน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 เออโอเคครับผม
อ๋อยกมือขึ้นด้วยนะ
โอเคครับผม สนุกจริงๆครับผม
อ๋อ
แล้วมันสามารถดำใต้น้ำด้วยนะครับผม ดำยังไงดำเลยเลข5ครับผมไฟ ระดับความสูง
ใต้น้ำครับสุด
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ความลึก
นี่ครับโอ้ ยอด
ไม่ทราบนะครับผม ก็บินได้เลยครับครับ ไม่ได้บินครับ ดำได้เลยครับผมก็
ครับเราวิ่งเหนือน้ำ
พุ่งมาเลยย่อ
ที่อยู่เหนือน้ำครับ
ขึ้นจากเหนือน้ำค่อยๆขึ้นครับ อย่างสง่างาม
จอดรถไฟนี่เลยครับ
เรียบร้อยโอ้ขึ้นได้ไม่สวยครับผม
เนี่ยของผมยังวิ่งบนน้ำอยู่ครับ
โอเคครับ
ยอดครับ หมุนไปไหน
โอเคครับผม เราต้องไปที่หน้าข้างหน้าครับ เดินเครื่อง โอเคครับ ถึงที่หมายแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตการลงจอดยานแบบง่ายๆให้ดูนะครับ ยานลำนี้มัน คล่องตัวมากครับ มีความคล่องตัวสูง
ครับ
สมกับที่ทีมงานเราได้วิจัยขึ้นมาจริงๆนะครับ
เป็น
ก๋อย butterfly นะครับ ค่อยๆลงจอดนะครับผม
รอรับ
กดเลข8ครับ เอ้ย เลข8ขึ้นครับ กดเลข5ครับผม นะครับ เราไม่สามารถเบรกยานได้ครับ จึงค่อยลงจอดครับ โอเคครับ
จอดจากน้ำ
จอดอย่างสง่างาม เรียบร้อย เอ้ย เดี๋ยวขึ้นนิดนึง โอเคครับ นี่นะครับ ยานของเราสุดยอดเลยครับ
ครับคือนี่คือรุ่นแรกนะครับ
เป็นรุ่นแรกนะครับผม เขาบอกว่าเป็นรุ่นแรกครับผม ยังมีเจเนเรชั่นต่อไปนะครับ
ครับต้อง
เดี๋ยวต้องคอยติดตามต่อไปนะครับ
วิจัยต่อไปนะครับ
ต้องวิจัยครับผมครับ เดี๋ยวแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ